ข้อดีของการ wrap Sticker ช่วยปกป้องสีจากรอยขีดข่วนรอยขนแมว เบื่อง่ายไม่อยากเปลี่ยนสี ก็สามารถที่จะ wrap ได้ครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 30,000 ต้นๆ อยู่ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผมโอสติ๊กเกอร์บางนาครับผม ที่ร้านก็จะรับออกแบบปริ้นผลิตติดตั้งออกแบบลายรถ แต่งลายรถ รถบ้าน รถสนาม รถ circuit รถ drag Kevlar หลังคาแก้วสติ๊กเกอร์ทุกรูปแบบครับ คือรับหมด ข้อดีของการ wrap Sticker 1. ช่วยปกป้องสีจากรอยขีดข่วนรอยขนแมว แล้วก็สำหรับคนที่เบื่อง่ายไม่อยากเปลี่ยนสีก็สามารถที่จะ wrap ได้ครับเพราะสติ๊กเกอร์ทุกวันนี้ถือว่าโอเคเลย ราคาก็จะอยู่ประมาณ 30,000 ต้นๆ อยู่ประมาณนี้ครับ มีการ wrap สีเปลี่ยนล้อใส่เบรก เบรกจะเป็นเบรก Brembo 6 pot Cadillac จาน 380 เบรกหลังก็จะเป็น 370 ครับผม Brembo เหมือนกันโช้คอัพจะเป็น sub tank 4ต้นของ Advance สาย 5 ครับผมสำหรับล้อ JAGER VENTUS ตัวนี้ผมมองว่ามันแบบหล่อแบบเรียบๆดูแบบเรียบหรูมีสไตล์ คือแบบลงตัวล้อขอบ 20 JAGER VENTUS ตัวนี้สามารถที่จะใส่กับเบรกขนาดจาน 380 คือแบบสบายๆเลยสำหรับยางฟีนิกซ์นะครับ ตัวนี้ก็ใช้มานานแล้ว สมรรถนะในการเกาะถนนนี่ถือว่าโอเคครับ ถือว่าเยี่ยม แล้วก็รีดน้ำดีเวลาขับฝนตกอย่างเงี้ยถือว่าแบบมั่นใจได้ แล้วก็ขับทางไกลก็จะ นุ่มเงียบเรื่องเกาะถนนเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยครับ มั่นใจตัวนี้ ฝากร้านโอสติ๊กเกอร์ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนสีรถ อยากจะ wrap รถ อยากจะแต่งลายรถ ติด Kevlar ติดหลังคาแก้วอะไรพวกนี้ครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลย ติดตามพวกเราได้ที่เพจโอสติ๊กเกอร์บางนาครับ เบอร์ติดต่อก็จะ 0870741181 ครับผม